นั่งมองตากันไปปริบเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้ทำยังไงและสภาผู้แทนราษฎรเหลือวันเวลาอยู่แค่นี้ เหลือวันสุดท้ายเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ปิดสมัยประชุมแล้วก็อ้างแบบนี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้ว
เอาละ ครับครับพอละ ครับครับ ครับคือท่านก็ตั้งใจมาตอบอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ครับ คือ เวลาเนี่ยนะครับ บางทีก็ ท่านมีนัดนะครับก็วางไทม์ไลน์ไว้นะครับ ตอบ3กระทู้ เวลาเท่าไหร่แล้วก็ต้องไปธุระที่นัดหมายที่สำคัญต่อ นะครับ ผมคิดว่าท่านณัชชาน่าจะเข้าใจนะครับ พอแล้ว นะครับท่าน มาตอบ3กระทู้นี่ก็เยอะแล้วนะครับคือท่านต้องไปภารกิจต่อ นะครับซึ่งเวลา ก็มีไว้พอแล้วครับท่าน มันเสียเวลาสภานะครับท่านจะพูดต่อเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้นะครับต่อให้ท่านพูดอีก1 ชั่วโมงมันก็เหมือนเดิม ท่านณัชชา ประท้วงเลยครับ เอาประท้วงครับ
ขออนุญาตครับผมประท้วงท่านประธานครับข้อ9ครับ ท่านประธานยิ่ง ชี้แจงแทนท่านรัฐมนตรีท่านประธานยิ่งเจ็บ ท่านประธานยิ่งตอบ โอเคล่ะท่านประธานจะบอกว่ายิ่งเสียเวลาประธานยิ่งเสียเวลาสภาไม่ว่าแต่ท่านประธานกำลังยิ่งเสียชื่อประธานสภานะ เพราะท่านประธานยิ่งตอบนี่มันยิ่งเจ็บช้ำท่านประธานเขามาตอบ3กระทู้ก็พอแล้วกระทู้ที่4เป็นอำนาจหน้าที่ของเขาไม่ตอบแล้วกระทู้ที่ตอบเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านประธานร่างข้อบังคับใหม่เลยเป็นกระทู้ถามในห้องประชุมพรรค จะได้ตอบกันให้เสร็จในที่ประชุมพรรคเลยถ้าเกิดจะตอบเฉพาะที่ชงกันหวานๆเจี๊ยบๆเนี่ย แล้วกระทู้ของฝ่ายค้านไม่ถามเลยเนี่ยไม่ตอบเลยเนี่ยถ้าอย่างนั้นไปถามที่ประชุมพรรค
ประท้วงเสร็จหรือยังครับ
นี่ประท้วงท่านประธานอยู่ครับ ท่านประธานชี้แจง
เดี๋ยวผมวินิจฉัย ท่านนั่งเลยครับ ท่านจะนั่งไหมครับ ท่านนั่งสิครับ ผมจะตอบท่านเนี่ยท่านนั่งสิครับ คือ ระเบียบข้อบังคับเรามี เขาทำหนังสือ ขอเลื่อนมาแล้วนี่คือหลักการ นะครับ นี่คือหลักการ ท่านจะไปร้องเรียนที่ไหนท่านก็ไป ครับผมขอทำตามระเบียบนะครับผมไม่อนุญาตท่านพูดอีกแล้วนะครับ
ผมยก
ผมไม่อนุญาตท่านพูด ท่านจะไปอ้างอิงที่ไหนก็ไป เชิญออกห้องประชุมเลยครับผมเชิญท่านออกห้องประชุม ออกไปเลยครับ ตำรวจครับเจ้าหน้าที่ครับ คือ เขามีหนังสือมา ไม่ใช่ว่าคุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะไปทำอะไรก็ได้ คุณไม่ใช่คุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ ผมทำตามหลักการเอาตัวออกไปเลย เจ้าหน้าที่เอาตัวไปเลยครับ เชิญครับ เชิญท่านออกไปเลยครับ เขามีหนังสือมานี่คุณไม่รู้เรื่องเหรอคุณเอาไปดูที่ คุณเอาไปดูดิครับ หลักการเรามี สภาเราต้องยึดถือข้อบังคับ มันมีหลักการอยู่นะครับคุณจะมาเอาสีข้างมาถูได้ยังไง เขาทำหนังสือมาแล้วเข้าใจหรือเปล่า คุณก็ไปร้องที่ไหนก็ไปสิ ผมจะตำหนิใครได้ ก็ท่านทำหนังสือมาเนี่ยท่านอุตส่าห์มาตอบตั้ง3กระทู้ ถ้าท่านรัฐมนตรีคนอื่นไม่มานี่ คือท่านออกไปจากห้องประชุมก่อนท่านเชิญครับเชิญ ท่านออกไปข้างนอกก่อน สงบสติอารมณ์ก่อนเชิญครับ เชิญครับ